บุคคลท่านแรกท่านนี้ครับ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นลูกชาวนาที่สู้มาตลอด ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดครับ จริงๆต้องใช้คำว่าล้มมาตลอดแล้วกัน ไม่ใช่ล้มลุกคลุกคลาน แต่สุดท้ายครับเหลือสตางค์ก้อนสุดท้ายในตัวน่ะ 1,000 บาท และนั่นคือ 1,000 บาทที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอ เพราะ 1,000 บาทนั้นเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลขอเสียงปรบมือครับคุณปิยนาถเย็นศิริครับเรียนเชิญครับ
นุ้ยนุ้ยปิยนาถเจนศิริสวัสดีค่ะ นุ้ยเป็นลูกชาวนาค่ะ พ่อกับแม่ส่งนุ้ยกับน้องสาวเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีเลย หลังจากที่นุ้ยเรียนจบปริญญาตรีค่ะ นุ้ยก็ได้เป็นแม่คน และได้รับตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่นุ้ยเองไม่ได้เลือก นั่นก็คือตำแหน่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นุ้ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่อายุ 26 ปีค่ะ ในวันที่เราเจอบททดสอบ นุ้ยหอบลูกชายวัย 3 ขวบ นั่งรถทัวร์กลับบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในขณะนั้นค่ะ สองแม่ลูกไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะไปเจออะไรบ้าง โชคดีค่ะ ที่ในวันนั้นค่ะ นุ้ยได้มีโอกาส ไปสมัครสอบทำงาน เป็นครูลูกจ้างที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งหนึ่งค่ะ เงินเดือน 9,625 บาท ไม่ได้เพียงพอที่จะซื้อขนมให้ลูก ไม่ได้เพียงพอที่จะหยิบยื่นให้พ่อกับแม่ ก็เลยหาของมาขายค่ะ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่ในสถานการณ์ที่มีชื่อว่าสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ลูกจ้างประจำอย่างนุ้ยค่ะ ถูกเชิญออกจากงานเนื่องจากงบประมาณหมด วันนั้นค่ะ นุ้ยได้กลับไปขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่ ก็ขายได้บ้างค่ะ ขายไม่ได้บ้าง แต่วันนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือ ลูกชายของนุ้ยค่ะกำลังจะเข้าโรงเรียน ยังไม่มีค่าเทอม ยังไม่มีชุดนักเรียน ยังไม่มีรองเท้า ยังไม่มีหนังสือ นุ้ยถามตัวเองค่ะ ว่าวันนี้เราจะพึ่งพาพ่อกับแม่ที่มีอายุมากขึ้นไปจนถึงเมื่อไหร่ เราเลือกที่จะอยู่แบบนี้จริงๆหรอ หรือเราจะเปลี่ยนตัวเองให้ได้เป็นคนใหม่นุ้ยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะ เลือกที่จะโทรหาคนรู้จักที่เขาประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์ วันนั้นค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จพี่มาเรียนในคอร์สนี้ไหม นุ้ยตัดสินใจเดินทางมาจากร้อยเอ็ดค่ะ เพื่อเข้างานนี้เหมือนพี่ๆเลย นุ้ยมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจึงตั้งใจที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีแห่งนี้ และผ่านไป 6 เดือนค่ะ นุ้ยมีรายได้จากการที่นุ้ยตั้งใจเรียน และไปสร้างฟาร์มผักไฮโดรโปนิกให้กับพ่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดมูลค่า 300,000 บาทค่ะ วันนี้นุ้ยติดทริปท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท The iCon Group ไปแล้ว 8 ประเทศ แม่นุ้ยค่ะ เป็นชาวนาไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลย แต่วันนี้นุ้ยพาแม่ไปเที่ยวฟรีกับ The iCon Group 3 ประเทศยุโรปค่ะ ที่เห็นรอยยิ้มของแม่ไหมคะ ผู้หญิงที่ลำบากมาตลอดชีวิต วันนี้ค่ะ เด็กคนนี้ที่ไม่มีแม้แต่ต้นทุน ยังสามารถติด Top Income ลำดับที่8กับบริษัท The iCon Group ได้ นุ้ยใช้เวลาค่ะเพียง 20 วันในเดือนกรกฎาคม Moving Up ขึ้นสู่ตำแหน่งอันทรงเกียรติ ตำแหน่ง Platinum Dealer ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ นุ้ยก็ลาออกจากการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วค่ะ นุ้ยขอขอบคุณครูมาตา ขอบคุณแม่แจงที่คอยดูแลนุ้ยมาตั้งแต่วันแรก วันที่นุ้ยไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ไม่รู้ว่าต้องเรียนยังไง ขอบคุณโค้ชวีครูแนลลี่ วันนี้ค่ะ นุ้ยตอบแทนพระคุณแม่ปันด้วยการประสบความสำเร็จค่ะแม่ ขอบคุณบิ๊กบอสค่ะ ที่สร้างพื้นดินแห่งนี้ ให้เมล็ดพันธุ์นี้ได้มาเจริญเติบโตที่นี่ แล้ววันนี้ค่ะ อยากขอบคุณผู้นำ The iCon ทุกท่านค่ะ ที่หล่อหลอมให้นุ้ยนุ้ยผู้ไม่มีต้นทุนในวันนั้น เป็นนุ้ยนุ้ยผู้มีรายได้อย่างมั่นคงในวันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะ พี่ๆยังไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง พี่ๆจะไม่มีโอกาสได้ทำมันเลย เป็นกำลังใจให้พี่ๆลุกขึ้นมาสู้เพื่อชัยชนะแห่งครอบครัวเรานะคะ สวัสดีค่ะ